เจอกับช่องผมเหมือนเดิมครับหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับนี่อยู่กับองค์กรเดิมครับ เภสัชกรครับ เติมน้ำเติมยาอยู่กลางต้งครับน้ำปลอครับทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยแต่เข้าเป็นโรคครับ ยุบเลยไหมกองนะ
ยุบเลย
มันจะฟื้นไหมเนี่ย
เพิ่น ทางจะคิดปีแล้วใช่ไหม ในนี้ก่อนนะ
ว้า
นอนอไม้ขึ้นนะ
ว้ามันจะนอกมันจะขึ้นเดี๋ยวว่าน้ำเปียงคอ
อันนี้น้ำปัญหาว่าน้ำมันนัก
อืม
เอ๊ะใครทำแนว
ครับ เข้ากับงามอยู่นะครับ ได้การอยู่ครับเข้าได้การอยู่ครับได้เรื่องอยู่ แต่เป็นโรคครับ ทำชาวนาเนี่ยนะทำนาต้องสังเกตดูดีๆนะครับว่าข้าวเป็นโรคเป็นอย่างว่าเดี๋ยวนี้มันโมเมนต์สมัยก่อนเนาะ ต้องพึ่งสารเคมีนะครับ
โมงนี้จะไปไทยนะ
ครับอ๋ออันนี้ไว้ตักน้ำครับผมเปิดเข้าไว้ไว้ตักน้ำครับเนี่ยครับ
ไทยแก้
มีไข่ใจกว้างเหมือนผมครับเนี่ยครับ เปิดไว้ไว้ตักน้ำครับ <laughs> นั่นแหละครับพี่แก้วครับ พี่แก้วครับจะไปแห้วนะครับใจเย็นนะครับแม่ตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้มีเส้นมีสายนี่ผมอู้อย่างบ่ยิ้มบ่แย่นะครับบัดเดี๋ยวนี้นะพี่แก้วนะดู อีบัดอะ
ไอ้ว่าใช่แล้วบอกยาไอ้
เออใส่หมดแล้วครบแล้ว
น้ำไหม ฮะ
ครบหมดแล้ว
พูดมันแล้วบอก
สามารถคว้าใส่หลังแอนนะ แรงไงนะ ล้างดีๆนะ ดู ครับอาชีพคนบ้านนอกเขาครับจะเรียกอาชีพมาได้ครับ มาเลี้ยงแน่บนมั้งล่ะ ครับ อีก็หากินได้แล้วครับ อ้าวมาออกเลย ใจเย็นครับป๋า ออกเนี่ย ไม่ได้ลงเนี่ยเออไม่ได้ลงเนี่ยออกกันแล้ว ครับไปแล้วครับไอ้แก้วนำหน้าครับ เดี๋ยวผมตามหลังไป เอฟ ซี ได้ดูครับ นามาเดินต้องพึ่งยาฆ่าแมลงครับถ้ามาพึ่งก็อยู่มาได้ ผมลองครับชีวภาพอันนั้นอันนี้ใส่อันนี้ใส่มันก็มาให้ครับ นาครับตัดหญ้าก็ไม่ได้ครับน้ำ พอเด้อชีวิตชาวนามันตุกแต่เข็นเมื่อไรครับ ซี ไปได้ตังค์แต่ละบาท ต้องลงทุนไว้เมื่อไร มาขยับมา ครับ ใบแดงครับ ค่าพ่นนี่แป๊บละห้าสิบเลยครับนะ เอฟ ซี มันจะถูกๆนะครับเอาโดรนมาบินแล้วครับมันมาลงครับ มาหาย เอาโดรนมากระแทกยอดแล้วมาหายครับเพียง เสร็จแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยครับ เสร็จนี่ใส่ปุ๋ยครับ มาใส่ปุ๋ยก็เข้ากับบางงามครับขนาดปีละครั้งครับนาแปลงนี้ครับเพราะเป็นนาน้ำฟ้า เราป่นอย่างเดียวครับทำนาแล้งมาได้เจาะบาดาลก็มาได้เจาะครับ นี่แหละครับ ชีวิตชาวนา น้องพอครับ รัฐบาลโปรดเห็นใจด้วยครับ ไอ้ไร่ละพันนะเอาอยู่ครับแต่ปุ๋ยนี่โอ้ยาเลยครับมันเอี้ยมหน่วยคือคนอื่นก่อนเนาะ เออกับคนมีตังค์เจ้าสัวครับ อ่าอันนี้ช่วยไล่ละพันยังไงยังดีครับการลดทุนรถไถ กระยุบกระยานะครับ มันมันที่เหลี่ยงนะครับแต่มันปล่อยบ้างมาได้ครับที่ครับ ปล่อยบ้างมาได้เลย โอเคครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาทุกคนครับขอได้ผลผลิตที่งามครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ